ชีวิตรุ่งเรือง 4 ราศี มีเงินมีทองตลอดปี คิดสิ่งใดสมหวังฉับพลัน 1. ราศีธนู ชาวราศีธนู งัดความมั่นใจของตัวเองออกมาให้เต็มที่ เดือนนี้คุณจะมีพรสวรรค์ โชคชะตาเข้าข้างสุดๆ หยิบจับทำการสิ่งใดจะสำเร็จดังปรารถนา ดวงการเงินโดดเด่น มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ ขอแนะนำให้ทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ โชคชะตาจะได้ร่ำรวยเงินทอง 2. ชาวราศีกุม ราศีกุม ชีวิตของคุณนั้นจะชิลสุดๆ อยากได้อะไรก็ต้องได้ หากคุณใช้ความรอบคอบนำพาชีวิตคุณเหมือนเดิม คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ดวงชะตาหลังจากนี้มีเกณฑ์ที่ช่วยเหลือคนอื่น แล้วจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี การมีน้ำใจ มีเมตตา จะส่งผลทำให้เทวดาเมตตาคุณ หยิบจับเงินแสนเงินล้านภายในเร็ววัน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ค้าขายคล่อง ได้กำไรดี ชีวิตหลังจากนี้เตรียมรับโชคหลายชั้น 3. ราศีกัน ราศีกัน ถ้าต้องการความก้าวหน้า หรือหาหนทางสร้างรายได้ใหม่ๆ คุณจะต้องพยายาม เพราะว่าหลังจากนี้หากคุณกระตือรือร้นมากกว่าเดิม สิ่งต่างๆ จะได้ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยม จะมีโชคลาภเงินทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ ชีวิตจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ความรวยบังเกิดแล้ว จะมีเงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี จะมีโอกาสแฮปปี้สุดๆ ครอบครัวมีกินมีใช้ ไม่ทุกข์ยากลำบากอีกต่อไป 4. ราศีกรกฎ ราศีกรกฎ สำหรับใครที่ชอบจินตนาการ หรือมีความคิดสร้างสรรค์ การงานจะรุ่งโรจน์เป็นพิเศษ ส่วนคนที่ทำงานอื่น นอกเหนือจากความคิดสร้างสรรค์ ก็ถือว่างานจะไปดีเช่นกัน มีแนวโน้มจะได้เงินจากงานเบาๆ อีกทั้งหากต้องการสร้างรายได้เพิ่มเติม มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง โชคหลายชั้น มีสิทธิ์รวย ด้วยการที่มีคนอื่นอุปถัมภ์ค้ำชู หรือจะมีคนเข้ามาเปย์สุดๆ อยากได้อะไรจะได้สมใจนึก อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ